หลังเกมลำน้ำมูล
หลังเป็นไงบ้างน้องชายเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
แตกดีกว่า
พลาดก่อนเนาะ จังหวะนั้นเป็นไงมันวูบไปเลยใช่ไหม
ก็จังหวะแรกมันถูกถีบเข้าลูกตาครับแล้วมองไม่เห็นครับ
เออ อ๋อมองไม่เห็นด้วยใช่ไหม
เพราะว่ามัวแต่ถอยระวังลูกแล้วก็ถูกเตะกัน
วูบไปเลยใช่ไหมโอ้ถ้าคือถ้าโดนนับแปดไปแล้วมันก็ผิดแผนไปหมดเลยเนาะ
ก็ลำบากครับ
ลำบากแล้วก็
นี่เป็นหลังเกมนะครับ
ถ้าไม่โดนนับแปดเนี่ยลูกเกมคิดว่าจะเป็นยังไง
ก็จะอีกแบบนึงครับ
เนาะก็คงได้ต่อยได้ตามแผนของเรา
นี่ลำน้ำมูลเล็กนะ
ใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรวันนี้ขอบคุณ พูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยน้องชาย
ก็ เต็มที่ครับ ร่วมอย่างร่วมทุกคนครับไฟนี้ก็มั่นใจแล้วครับ
อีกสักไฟได้ไหมอีกสักไฟได้ไหมน้ำหนักเท่ากันหรือว่ายังไงดี
น้ำหนักเท่ากันดีกว่า
น้ำหนักเท่ากันดีกว่าเนาะ
น้องเขาก็เก่งเลย
เขาก็เก่งเหมือนกัน โอเคครับขอบคุณมากครับน้องชายครับผม
โอเค
น่าจะเป็น
เหนื่อยนะ
ว่าเกมตัวเด็ก
คนเดินไป
<laughs> วันนี้มีจังหวะได้ฟันศอกเขาไหม
มีครับ
แต่ไม่โดนนะไม่เต็มเท่าไหร่
ไม่กล้าแลกเพราะว่าเขาใกล้นับแล้วครับเลยไม่กล้าแลก
ฟลุ๊คชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ชนะ9เสมอ1ครับ
ชนะ 9 เสมอ1
เฮ้ยไม่ใช่
10ไฟต์หลังไม่แพ้ใครเลยโอ้โหตำแหน่งยอดมวยปีนี้จองแล้วกันฟลุ๊คน้อยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ ได้ฉีดเยอะไหมไฟต์นี้
ยังไม่ทราบครับเพิ่งได้จากเซียนยี่20,000
แต่น่าจะมีเพิ่มแล้วน่าจะมีอีกหลายคน เป็นไงเป้าหมายต่อไปของเรา
ก็ อยากทำฟอร์มไปเรื่อยๆครับ
ที่ลำน้ำมูลเขาบอกว่าอยากจะล้างตาขอน้ำหนักเท่ากันเราโอเคไหม
ก็ได้ครับ
ได้เนาะเท่าไหร่ดี
35ครับ
35
34 35ครับ
เวทที่เก่งที่สุดของเราเท่าไหร่
134ครับ
34 34 35วันนี้เนาะ อยากจะขอบคุณใครบ้างน้องชายวันนี้
ก็อยากขอบคุณเสี่ยโบ๊ทเสี่ยนาวครับโรงงานเพชรยินดีครับที่ให้ผมมาต่อยศึกใหญ่ครับ
โอเค
ครับ
แล้วก็เสี่ยหลวงที่สนับสนุนผมครับ ก็อาจารย์บุญชอบครับที่ให้ผม ซ้อมที่ค่ายประจำครับ
ครับ เมื่อกี้เห็นเสี่ยโบ๊ทมาเชียร์ด้วยเขาพูดอะไรกับเราปะ
โอเค ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ก็เสี่ยโบ๊ทมาสอนให้ตั้งรับไม่ต้องไปแลกนี่ครับ
อ๋อตอนหลังได้นับแล้ว โอเคขอบคุณมากครับน้องชายสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวยินดีด้วยครับยินดีด้วยคุณน้อยครับนี่ครับหลังเกมนะครับ
เขารออยู่อ่ะเขาบอก เป็นเพราะเทพเนี่ย เป็นเพราะเทพเนี่ยเอาไปบูหักปากกาเซียน
คุยอะไรสักสองสามคำหน่อยคุยอะไรสองหรอกครับวันนี้รู้สึกไง happy ending มากเลยนะ ฟุก โอ้สุดยอดสุดยอดโอเคยินดีด้วยครับยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยครับ